บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเหสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิรัสสะสุตตุสัคคโมกขทัง สัคเคกาเมจะรูเปสิริตะระเถจะลิเขวิมาเนทีเปตะระเขจะคาเมตะรุนุขหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตกุมมาจัญญาตุเทวาชัมมะคารีริวะสเม ยักขะทันพันธานาคา ตันติตาสันติเกยังมุเระสสนัง สาทโวเมสุตตุ ธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมภทันตา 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 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิทธิทัตถิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพาปินินัง ภูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพภิพุทธมัง เอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตทวา มหาการุณิโกนาโถอิทายะสัพพาปานินัง ภูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมัตตุมัง เอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขียะสัพพพานินัง ภูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิพุทธมัง เอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสัทเทนะ สิทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อารันเตหิ สัตตาหิ จารากโตตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สัมปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อะถะโข จตุนัง สุทธาวกายิกานัง เทวานัง อัตถะโหสิ อะถะโข ตา เทวตา วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสัทเทนะ สิทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อารันเตหิ สัตตาหิ จารากโตตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สัมปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุสังเกเมยยะมะ อุปสังขิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจจาคตัง เสยะมาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยะมาติ ภะวา พะโล ปุริโส สะมาชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สะเมเชยะ เอวะเมวะ สุวัฑฒะเสสุ เทวะสุ อัตตาริหิตา ภะคะวะโต ปุริโต ปุริหาระสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวะตัง อะภิวาเทตวา อะกะมันตัง อัตถะโส เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ภวานัสมิง เทวกายาสมาคตา คตาหัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทิตาเยวะอปาริสิขสิงคติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ ตัสสะ ภิกขโว สัทธามหาสุ อิตัง อิตโน อัตตมะกสุ สารถิวะเนตานิ ขะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปฏิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เจตวาริขัง เจตวาปริขัง โหหะจัมมาชาเตจารันติสุวิมาลา จักขุมาสุทัตตาตุสุนาคติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เยกิจิ พุทธัง สรณัง คตาเตนะเตนิสันติ อะญาณภูมิง ปหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายานัง ปาริปุริสันติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทักขสุ โลกธาตุสุ เทวตา สัมปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อติตานัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง อัปปริมาวะเยวะ เทวตาสัมปติตา อะเหสุง เสยะมาติ ไมหัง อัตตาหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อติตานัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง อัปปริมาวะเยวะ เทวตาสัมปติตา ภะวิสสันติ เสยะมาติ ไมหัง อัตตาหิ อาจักขิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตนิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทนิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สัจกะสัจกัง มานะสิกโรธะภาลิติ เอวัน ภันเตโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกมนุสสามิยะถา ภุมมา กปิลสิตา เยสิริคัมภรังปะหิหัตตาสมาหิตา ปุถุสาหาวะสาลินาโหหะมาภะภาวิสภุโย โอทะคนานัสธาสุทธาวิปัสสนาวิมาลาภิโยปัจจสเต นัตเววะเนกปิลวัฏเวตะโตมันตยิสถาสาวเคระเนระเตเทวกายาภิกันตาเตนะถาภิกขโว เตจาภิกขมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสนังเตสัมปะระหุญาณังอามนุสสานัทธานังเอเปเกนัตถหะมัตถุงสหสังอัตตตลิงเอ ตะสังเอเคสหสานังอามนุสสามัตถสุงเอเปเกนัตถมัตตขุง ทิพพาสัพพาพหุอหงจัสสะสัพพังอภิยายะวคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเคระเน เทวกายาภิกันตาเตนะถะภิกขโวเยโวหังคิตริสามิตริหิอนุสัพพุโสตหะสหสายขะกุมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ชหัสสหัสสาเหมวตายขานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สัตตาศิลาสิหัสสหัสสายขานานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อิเจเตโสสหัสสหัสสายักขานานัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตาปัจจสตายักขานานัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง คุมพิโลราชกหิโกเวปุตตสะวิเนสนังพิโยนังสหสหสังยักขานังปุริปราสติคุมพิโลราชกหิโกโสภคสามิตังวนัง ปุริมัตตทิสังราชารัตตรัตโถปัสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ทักกินันจะทิสังราชาวิรูโหตปทัสติกุณฑาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทนามามทัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจจิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทานามามัทธปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทนามามัทธปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปุริมัตตะทิสังรัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสันจัตตโลเตมหาราชาสามันตาจัตตโลทิสาทัตตานมานาอัตสุเวนะกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิกาสตามายากุเมเนตุเมเนตุวิถุจะวิถุโตสหะจันทโนกาลเสโถจะคินทันตุนิทันตุจะปมาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาติริจิตตาเสโนจะคันทันโพนโอราชานโนสโภ อาคูปัญจสิโขจวะคิมพะโลสุริยยัตสะเอเตจันเยจะราชาโน คันธันภาสหราจุพิโททิมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูนาสภานาคาเวสลาจหะจหะกากัมพลัตตตลาอาคูปายาคะสหยาติพิตุยามุนารัตลัตโถจะอาคูนาคายสัตติโน เอราวันโนมหานาโคโสภคาสามิตังวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาปคิวิทุจัจขุ เววะยารัสสาเตวติปติตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยันทานาคานมาสิสุปันนโทเขมมาสสิพุทโธตหาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปนาสารัตมกสุพุทธังคิตตาวัติหะเถนะอสุทังอสุราสิตาปาตโลวาสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามหามิสมาอสุราเทวคัสสาเวปัจจิจิปติจิปหาราโทมนุจิสหกัจจะ ปุริปุตตนางสพเพเวโรจมามกา หัดดินหัตวานะภลิงเตสังพราหุตปาลักขะระมมุงสหโยธานิพันตันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาตปฏิ ปทวีตเตโชวายโยธาคะคละมุงวรุณาวรุณาเทโวโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสพเพนานัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหริจะสมาจะทุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขัตตานิปุริขิตาอาคูมันตวหัสกาวาสุนังวาสโวเสโถสกโกภคะปุริสโททะเลตีทะเลทากายาสเพนานัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาชามคารีสิริวะหาริหากาจะโรชาจะอุมาปุปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรลุลุจิราอาคูอาคูวาสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สามา นามหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา ทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตตวาสิโน ปาราคะมหาปาราคะอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสพเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวนะคณสาสหโอทกตัณหาปาโมคลาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตาจะหาคารชามิสกาจะยสัตติโนสัทยังอาขาปชุมโย โยทิสาอภิวัสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เคมิยา ตุสิตา มายา กัณฐกา จะ ยัสสสิโน สัมปาทกา จะ มาราเสฏฐา โชติมานา จะ อาสวา นิมมารตีติโน อาคู อาถาคู ปานิมาริตา ทะเลเต ทะเลทากายา สัพเพ นะนัตตวันติโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โทธามานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วนัง เสเถเต เทวนิกายา สัพเพ นะนัตตวันติโน นามันวเนนะ อาคันตุง เยจันเย สัสสิหาสห ปาวุชฌามะขิลัง โอทัคคณานสวัง ทักเขโร โคนะตะลัง นาคังจันทวะ อาทิตาสิตัง สุภัมมาปัปปามะโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหกุนังกุตมาโรติโสจะ โสภคะสามิตังวนังสหพัมมามะโกลานัง สหพัมมามติตานติ อุปปันนโตชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทะเลสละอิสลาอาคู เพจักกวติโน เตสะจะ มัตตาปหาอาคาปหาปาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวพมารเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันสหสะมาทิยังอัตตะคันทัตถะพันทัตถะราเคนะพันธมะโถโวสหมันตาปริวาเรถะมาโววุญจิทะโกจินัง อิติทัสสะมหาเสโนกันหเสนาอัปเปสยิปานินาสหมาหะจะกัต สรังกัตตวานะภาระวังสัทธาภาวุสโคเมโคยสายันโตสุวิชโกตัทถโถปะวุฒวัตติสุกะโทอะสยังตะเส เตจะสัพพังอภิยายะวกิตวานะจักขุมาตโตมาติสถาสาวเกสรเนระเต มานะเสนาอภิกันตาเตนะถะภิกขโว เตจะอภิกามะกะลงสุตวาพุทธสัสสนัง วิตะสังคาหิปักกมุงเนสังโลมันปิอัจฉยุงสัพเพวิสังสังคามาภาลิติตายสัสสิโนโททันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ